เขาทำงานอยู่ได้ไหนวันไหน
ปิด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  มันแตกแล้ว
นั่นเด้แล้วนางอยู่นั่น โอ้ยเขาได้อะไรอยู่เรื่องจะตายอยู่ไฟเดี๋ยวล่ะ
วันนี้เราจะมาทำ กวน ทำน้ำเพื่อกวนข้าวกายศาสตร์พี่น้อง หรือว่าบ้านแถวบ้านเจ๊น้อยเอิ้นว่า มันข้าวตอกแตกพี่น้อง กวนข้าวตอกแตกพุ่นน่ะ เอากะทิมาต้มพี่น้อง ไฟก็ค่อยๆ จะสิเดือดยามใด ต้มจนมันใสพี่น้อง ต้มจนเป็นหัว ต้มจนเป็นกะทิหัวหาง หัวกะทิแท้ๆ พี่น้อง กะทิแท้ๆ น้ำใสๆ พุ้น ไปพี่น้องลองเบิ่งว่ามันสิใช้เวลาจักชั่วโมงพี่น้อง เนาะ กำลังจะแตกมัน ได้อีกโดนเติบพี่น้อง กำลังแต่สิเป็นน้ำมัน ชมไปเรื่อยๆ เลยครับ เฮาก็เฮ็ดแล้ว ตอนนี้เฮาก็ พอมันแห้งจักหน่อยแล้ว พอมันเหลือน้ำบ่หลายพี่น้อง ก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปพี่น้อง ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป กวนพี่น้อง แล้วก็ซิมเบิ่งว่ามันหวานแฮงหวานน้อย ก็ปล่อยมันเย็นบัดนี้ ปล่อยมันเย็นแล้วเอางา เพื่อละถ้าน้ำมันเย็นก็เอางา เอาถั่วมาคั่วพี่น้อง คั่วไว้แล้วก็พักให้มันเย็นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ก็สิได้คนกับข้าวตอกพี่น้อง รออีกสักครู่ใหญ่ๆ พี่น้อง ค่อยๆ ชมใหม่ จะเป็นกะทิพี่น้อง กำลังสิเป็นอันนี้ กะทินี่ อีกสักพักใหญ่ๆ อีกสักพักหนึ่งพี่น้องก็สิได้ ตอนนี้บ่ทันได้ได้ มันยังบ่ทันได้ได้พี่น้อง เริ่มแห้งแล้วพี่น้อง เริ่มเป็นน้ำมันแล้ว จากกะทิก็เต็มหม้อพี่น้อง แล้วอยู่ก้นหม้อนิดเดียวพี่น้อง นี่ เบิ่งแต่จะก่อน ปกติมันท่วมสีเขียวๆ พี่น้อง เกือบฮอด เหลืออยู่แค่บ่ฮอดครึ่งซะพี่น้อง เอาไว้อีกจักหน่อยหนึ่ง ให้มันลดลงอีกพี่น้อง กวนน้ำตาลปี๊บใส่เข้าไปมันก็สิหลายขึ้นนะพี่น้อง ไป รอดูอีกสักพัก มันแห้ง เฮาก็ใส่น้ำตาลพี่น้อง ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ก็มากวนน้ำตาลละลายไปพี่น้อง น้ำตาลมันละลายพี่น้อง ยังเหนียวๆ อยู่เลย เอาคนกัน บักพร้าวกับน้ำตาลเข้ากันพี่น้อง เป็นสีเดียวกัน นี่เราก็สิพักให้มันเย็นนี่พี่น้อง น้ำตาลบ่ทันละลายหมดอยู่พี่น้องเอ้ย แล้วเบิ่งเป็นก้อน เฮาสิกวนข้าวกระยาสารทพี่น้อง มื้อนั้นเราก็สิคนข้าวกระยาสารท หรือข้าวตอกแตกบ้านเฮาล่ะพี่น้อง เฮ็ดบุญข้าวสากอีกรอบหนึ่งพี่น้อง แล้วก็เลยได้เฮ็ดพวกนี้ครับผม นี่ ยาวไป ยาวไปพี่น้อง มันสิหวานบ่ดอกพี่น้องเอ้ย 2 กิโลหนึ่ง ไป เดี๋ยวคอยดูอีกต่อไปครับ น้ำแล้วพี่น้อง เฮาก็มาคั่วงาต่อบัดนี้ คั่วงาให้มันหอมพี่น้อง งาสุกแล้วก็พักให้มันเย็นเนาะ น้ำนั่นก็แล้วแล้วพี่น้องนี่ แล้วแล้วก็มาพักให้มันเย็น ถ้ามันเย็นเกือบสนิทพุ้นเด้อพี่น้อง มันจะสิคนได้ เพราะคันแม่นคนตอนร้อนๆ ปึ๊บนี่ ดอกข้าวตอกนั่น มันสิแห้งไหมพี่น้อง นี่ดอกข้าวตอก ดอกข้าวตอกแตกนี่พี่น้อง มันชัดไหมพี่น้อง ต้องเปิดดู ถึงจะได้เห็นชัดๆ นะพี่น้อง เฮ็ดอันนี้ไปนำ เฮ็ดอันนี้ไปนำพี่น้อง กวักไหมไปนำ นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง ดอกข้าวตอกแตกนี่ ที่มันเฮากวนตอนร้อนๆ ตอนน้ำมันยังอุ่นๆ ร้อนๆ อยู่นะ มันก็สิยุบพี่น้อง โอ้ มันแม่นงาข่อยไหม้แล้วบ่นะ บ่ทันได้ไหม้พี่น้อง กำลังแต่เหลืองพอดี มันก็สิยุบลงพี่น้อง แต่แม่นน้ำมันร้อนๆ มันก็สิได้ดอกข้าวนั้นยุบลง เพิ่นก็ต้องรักษาให้มันเย็นๆ บ่ได้เย็นสนิทพี่น้อง ก็เย็นยังอุ่นๆ นิดๆ เพราะมันบ่เหนียวหั้นนะพี่น้อง เพราะมันบ่แข็งโต พวกน้ำตาลปี๊บ พวกหยังมันบ่แข็งโตจั่งซี้ เฮาก็คลุกๆๆๆ แล้วคือแล้วพี่น้อง คั่วงาแล้วเฮาก็สิมาคั่วอันนี้ต่อพี่น้อง คั่วถั่วลิสงพี่น้องนี่ นี่ ถั่วดินบ้านเฮาล่ะพี่น้อง นี่ เอามาคั่วมาใส่ มีสามอย่างพี่น้อง มีน้ำตาลปี๊บ โอ้ มีสี่ห้าอย่าง มีน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย กะทิ ถั่วลิสง และข้าวตอก แล้วก็งาล่ะพี่น้อง ส่วนประกอบหลักๆ ของเพิ่น บางคนเพิ่นก็สิใส่ข้าวพองใส่หยังเข้าไปนำเด้อพี่น้อง แต่เฮาก็เฮ็ดแบบง่ายๆ งบประหยัดประหยัดนะพี่น้อง ก็ซื้อพวกนั้นมาใส่เอาเล็กๆ น้อยๆ เพราะมันน่ากินขึ้นซี้นะพี่น้อง ไป ถ้าไปเบิ่งตอนสิกวนพี่น้องอีกรอบหนึ่ง แล้วล่ะพี่น้อง สิกวนแล้วพี่น้อง ส่วนผสมมันก็มีข้าวตอกแตกพี่น้องนี่ ดอกขาวๆ แล้วก็น้ำเชื่อมที่เราคนไว้แล้ว มันเย็นแล้วพี่น้อง มันเริ่มเย็นแล้ว แล้วก็งาพี่น้อง มีงา แล้วก็ถั่วลิสงพี่น้องเนี่ย ถั่วลิสงคั่ว ไปพี่น้อง ลองคน มาคนกันพี่น้อง ลองเลยพี่น้อง มาพี่น้อง มาคนข้าวตอกแตกกันพี่น้อง มันบ่ชัดปานใดเด้อพี่น้อง เพราะยังกลางคืน คันแม่นใส่ไว้ยามเช้า อันสิเป็นตัวน้ำเชื่อมโดยตรง มันก็สิแห้งไปแม่นพี่น้อง <coughs> นี่มันก็ยังอันนี้ แห้งไปเด้อพี่น้อง แม่นว่าฮอดเช้านี่แข็งโป๊ก กวนบ่ได้อีกพี่น้อง ก็เลยต้องกวนยามกลางคืนซี้ล่ะพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องเขาได้เฮ็ดกันบ่ เฮาก็สิโละอันนี้ เฮาก็สิขยำเพิ่นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเนี่ย ให้เพิ่นติดกันเป็นก้อนเป็นก้อนเลย มีเด็กน้อยขี้ดื้อเข้ามาในกล้องนำบ่พี่น้องนั่น ตัวนั้นเห็นแต่มือ แวบๆๆๆ อยู่ ก็สิกินอันนี้เป็นอยู่พี่น้องเอ้ย ตัวน้อย แล้วก็ใส่อีกพี่น้อง ก็ใส่อีก ใส่จนหวานพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิคนถั่วอีกรอบหนึ่ง แล้วสิคนงาอีกรอบหนึ่ง บ้านพี่น้องเขาเฮ็ดกันแนวใด ผมก็บ่เคยเฮ็ดดอกพี่น้อง ลองเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ ให้ผู้เฒ่าเพิ่นบอกสูตรมาแล้วก็เฮ็ดตามเพิ่น ว่าเฮ็ดจั่งซี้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 นะ ตาลายเลยพี่น้อง ฮวกไปฮวกมาบ่ได้เบิ่งกล้อง เพราะกล้อง อันตั้งขากล้องไว้ก็เงาะคอมันลงใส่กะละมัง มันเห็นช่วงครึ่ง ครึ่งบ่ชัด ครึ่งชัดจั่งซี้แหมพี่น้อง เพราะเป็นหม้อแบตในหัว ยามแยงไปมันก็บ่ได้เต็มร้อยจั่งซี้ จักมันสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ เพิ่งมาเฮ็ดนำเขานี่ล่ะ เคยแต่คั่ว บ่เคยคนพี่น้อง คนแนวนี้บ่เคย ได้แต่คั่วอย่างเดียว คนปีนี้ล่ะ เลยลองคนเองเจ้าของว่ามันเป็นจั่งใด เป็นกำลังใจกันแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ว่ามันจะกินได้ไหม ว่ามันสิหวานพอบ่ จั่งซี้นะพี่น้อง คนไปเรื่อยพี่น้อง มันแตกออกจากกัน มันก็น้ำเชื่อมมันก็ยังเป็นก้อนๆ อยู่เลยพี่น้อง ทางใต้มันก็บ่ได้ถืกน้ำเชื่อมซ้ำ แล้วก็เราสิเอางามาใส่ ตัวนี้แข็ง แล้วก็คน คน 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 เนี่ยพี่น้อง แล้วพี่น้อง กะละมังแรก เหลือกะละมังต่อไป กะละมังที่สองพี่น้อง ใส่ถุงมือก่อนสิ มาพี่น้อง เอาคนข้าวตอกแตกในกันพี่น้อง เพื่อเอาบุญให้เพิ่นพี่น้อง เฮ็ดให้เพิ่นในปีหนึ่งครั้งหนึ่งพี่น้อง เฮ็ดให้เพิ่นเนี่ย ปีหนึ่งมีแค่หนึ่งครั้งพี่น้อง เอาไปเฮ็ดให้เพิ่นไปซั่นติ นิ้วเสียพี่น้อง ใส่นิ้วบ่ถืกแล้วบัดนี้ เอาเบิ่ง เออ จ้าลูกจ้า มาพี่น้องมาลุยกัน กะละมังที่สองพี่น้อง อย่าลืม อย่าสิเวียนตาเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันชัดในแสงไฟที่ในหัวพี่น้อง ส่ายไปส่ายมาพี่น้องเบิ่ง พี่น้องสิเวียนตานี่ เดี๋ยวมันสิตั้งกล้องตรงๆ มันก็บ่เห็นในกะละมังนะพี่น้อง ก็เลยตั้งเงาะคอลง มันก็ถ่ายอันนี้บ่ได้ ก็เลยได้เห็นคือพี่น้องเห็นนี่แหละ ก็ใส่น้ำเชื่อมต่อพี่น้อง หมดพอดีพี่น้อง น้ำเชื่อมหมดเลย ว่าแต่มันสิเหลือ ใส่ให้มันหมดพี่น้อง นี่ กะละมังนี่คือสิหวานคักพี่น้องเอ้ย ใส่บักหลาย เดี๋ยวผมจะมากินให้กัน ใครจะกินบ้าง มาเด้อ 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 มาเด้อพี่น้อง มันบ่ติดมือเด้พี่น้องนะ บักพร้าวมันเป็นอันนี้กะทิไปแล้ว มันเฮ็ดจั่งใดก็บ่ติดมือพี่น้อง เป็นกะละแมนี่พี่น้อง เนี่ย เนี่ย มันบ่ติดมือนะพี่น้อง ขนาดพลาสติกเด้นี่ โอ้ ตัวนี้คือสิหวานแฮงพี่น้องเอ้ย เนี่ย น้ำตาลเป็นผุยเลย ใส่บ่เกิ่งกับตัวนั้นสิพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ใส่น้ำตาลหลายกว่าเนาะ แล้วไป กะบ่ถืก อย่ากำแฮงเด้อพี่น้อง ดอกเพิ่นสิแตกอะ แค่ถูๆ ไถๆ ไปซื่อพี่น้อง กำเดี๋ยวดอกเพิ่นแตก เพราะว่าปกติมันถืกอากาศชื้นๆ มันก็สิยุบเนาะ ตัวนี้มันก็สิยุบแหน่ ถ้าไปกำแฮงแตกไปอีก เบิ่งบ่งามเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดสิกินข้าวตอกแตก มาเด้อ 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 เฮ็ดนี่แล้วบัดนี้ มื้อไปบุญสิถ่ายอีก เบิ่งให้อีกรอบหนึ่งพี่น้อง มื้อเพิ่นพากันไปเฮ็ดบุญกัน ตัวนี้กวนกับเพิ่นมื้อหนึ่ง บุญเพิ่นถืกวันที่ 14 พี่น้อง วันพระวันที่ 14 บุญข้าวสากน้อยบัดนี้ ถืกวันที่ 14 พอดี เดี๋ยววันที่ 14 สิถ่ายให้เบิ่งใหม่อีกพี่น้องรอบหน้า ต่อไปเราก็ใส่งาพี่น้อง ใส่งาลงไปเลยพี่น้อง นี่ จุกๆ พี่น้อง งาจุกๆ นี่ แล้วก็ใส่ถั่วลงไปด้วยพี่น้อง ตอนจับคล้ายๆ คือจับแฮงเลย จับค่อย จับค่อยๆ เด้อพี่น้อง จับแฮงบ่ค่อยได้อะ ดอกมันสิยุบ ดอกมันแตกหมด ตัวนี้ก็หวานแท้เลยพี่น้องเอ้ย นี่ หวานจริงๆ จังๆ หวานจนแหบคอพู้นเด้อนี่ เสร็จแล้วพี่น้องนี่ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่ถุงมืออยู่ดอก เนี่ยพี่น้องนี่ นี่ ข้าวตอกแตกพี่น้อง ข้าวตอกแตกศรีสะเกษ มาเด้อ ผู้ใดสิมากินนำกัน ทางอื่นเขาเฮ็ดจั่งใดก็บ่รู้ล่ะพี่น้อง แต่ว่าแถวบ้านเพิ่นเฮ็ดกันจั่งซี้นะพี่น้อง ไหนลองชิมสิ หวานไหม หวานจนแห้งคอพี่น้องเอ้ย หวานแฮง หวานอีหลี แค่นี้แหละพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้อง กดคอมเมนต์ กดกำลังใจให้นำแหน่ ในคลิปหน้าสิเป็นอิหยังกะคอยรับชมใหม่พี่น้อง EP นี้เสร็จแล้วครับ ข้าวตอกแตก หรือว่าข้าวกระยาสารทพี่น้อง นี่ เฮ็ดเองพี่น้อง เฮ็ดเองกินเองนักเลงพอพี่น้อง ไป แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับพี่น้อง ข้าวกระยาสารทพี่น้อง ข้าวตอกแตกบ้านข้อยศรีสะเกษกันเองพี่น้อง เฮ็ดเองกินเอง กวนเองพี่น้อง นักเลงพอ ฮ่าๆๆ มาๆ พี่น้องมากินนำกัน